สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม เอ็ม เอส ซี Channel นะครับ แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ หนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับผมนะก็หลังจากที่เราทำทัสึมากิขึ้นสี่ดาวปุ๊บเราก็ไม่ได้ลงคลิปอีกเลยนะครับผม นะก็ สัปดาห์หน้าผมก็จะได้ไปวิไลแล้วนะครับผมได้ไปเรียนที่วิไลแล้วนะครับผมก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาเล่นสักเท่าไหร่นะครับผมหรือว่ามีเวลาทำคลิปนะมันไม่เหมือนตอนเรียนออนไลน์อยู่บ้านนะครับผมเพราะตอนเรียนออนไลน์อยู่บ้านผมเรียนเสร็จปุ๊บส่วนมากครูมันจะปล่อยก่อนเวลานะครับผมผมก็อาจจะมีเวลาทำคลิปมากกว่าตอนไปวิไลนะครับผมนะเพราะอยู่วิไลผมก็ไม่มีเวลาทำคลิปอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะเข้ามาเล่นน้อยลงนะครับผมสำหรับวันพันแมนนะก็อาจจะได้เข้ามาเล่นตอนกลางคืนนะครับผมช่วงประมาณหนึ่งทุ่มนะก็อาจจะได้เข้ามาเล่นนะครับผม แล้วก็เข้ามาเล่นแบบมาฟาร์มไอ้เพื่อไอ้ ภารกิจพวกนี้นะครับผมให้ครบนะ ก็อาจจะไม่ค่อยได้ดองเพชรเยอะเท่าไหร่นะครับผมสำหรับสัปดาห์หน้านะก็ อาจจะได้เข้ามาเล่นน้อยหน่อยนะครับผมถ้าเพราะว่าปกติผมมีอะไรอยู่บ้านผมจะออนช่วงประมาณตอนเช้านะครับผมทุกเช้าผมจะเข้ามาฟาร์มนะ ก็ เนี่ย ก็ได้ไปเรียนที่วิไลอะเนาะ โอเคก็วันนี้ผมก็จะมาอัพพัสมากิขึ้นสี่ดาวม่วงกันนะครับผมนะ ก็ใช้เวลา หนึ่งสัปดาห์นะครับผม ก็หลังจากที่เราทำพัสมากิขึ้นสี่ดาวเหลืองสามดาวม่วงเมื่อ เจ็ดวันที่แล้วนะครับผม ก็ผ่านมาอีกเจ็ดวันนะก็สามารถทำขึ้นสี่ดาวได้นะครับผม ไป ซึ่งก็ลำบากนะครับผมนะในการที่จะทำขึ้นนะครับผม ไปกันเลยดีกว่า ปึ๊บสี่ดาวม่วงพลังขึ้นมาสี่หมื่น ปึ๊บ โอเค อ่ะตอนนี้พลังรวมของผมก็มีอยู่ที่หกล้านสามหมื่นเฮ้ยหกล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับผม ตอนนี้ทีมผมก็เป็นประมาณนี้ นะครับผมนะ นี่ทีมผมก็จะเป็นประมาณนี้เอาโจเซ่มาใส่นะครับผม ทีมผมจะเป็นประมาณนี้นะนี่ทีมผมจะจัดประมาณนี้สำหรับในโหมดศึกดวลไลท์ที่สิ้นสุดนะครับผม นี่ถ้าผมเอาโจเซ่ใส่ถามว่าทำไมตรงทีมหลักตรงนี้ผมไม่เอาโจเซ่ใส่นะครับผมพลังมันจะลดนะเนี่ยถ้าเราเอาแทงท็อปใส่ปุ๊บ ดูพลังเนี่ยมันจะเพิ่มมาเจ็ดหมื่นเก้ามันคือโจเซ่มันพลังน้อยกว่าไง เพราะว่าดาวแทงท็อปกับดาวโจเซ่มันต่างกันนะครับผม แต่หลังจากได้ปูบอมมาผมก็จะรีแทงท็อปทิ้งละ อืม หลังจากได้ปูบอมมาผมก็จะรีแทงท็อปทิ้งละเพราะว่าผมจะเอาทรัพยากรของแทงท็อปเนี่ยมาอัพ ปูบอมแทนนะครับผมแล้วผมก็จะเอาแทงท็อปเนี่ยมาใส่ในศูนย์ฝึกแทนนะครับ เนี่ยทีมโหมดศึกดวลและที่สิ้นสุดนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ใจ ฟื้นชีพนะครับผมอ่านไม่ออกนะ ซึ่งผมก็มาลงเล่นเฉยๆนะผมอยากได้เพชรตรงนี้ไงเนี่ยมันมีเพชรแจกห้าสิบวันนะห้าสิบเพชรนะครับผมหลังจากที่เล่นครบสิบตานะผมก็จะมารับเพชรตรงนี้ทุกวันเลยนะครับ ทีมผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเนี่ยเรียงตามเมื่อกี้เลยโซนิกอยู่หน้านะครับผมโซนิกเปิดหนึ่งทัดเปิดสองนะครับผมเด็กเปิดสาม บอลทองเปิดสี่แต่บอลทองก็ไม่ค่อยได้ออกหรอกนะก็จะโดนเขาแบบโซนิก วี สอง เขาล้วงตายก่อน นะหรือไม่งั้นก็ยุงนะครับผม แล้วก็ดักชายอยู่ตรงนี้นะแล้วก็โจเซ่อยู่ตรงหน้านะครับผมทีมผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่เอาไว้ด้านหน้าเขาเอาไว้แบบหลบยุงกับโจโซนิกร่างสองเขานะครับผม อืมเพราะว่ายุงกับโซนิกนี่มันแบบมันล้วงดีจริงๆเลยนะครับผมสำหรับคนที่มีคอปูบอมนะมันล้วงทีแบบตายได้เลยนะครับผม ก็ปูบอมก็จะมากลางเดือนหน้านะครับผมก็จะซื้อนะ ไม่ได้ซื้อสุ่มนะครับผมอะไรนะพูดติดๆขัดๆนะครับผม ซึ่งตอนนี้ตัวดำผมก็ดองได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับผมซึ่ง ผมมีแผนวางไว้ว่าผมจะสุ่มเด็กร่างสองนะครับผมแต่ผมอาจจะไม่ได้สุ่มสำหรับต้นเดือนนะถ้าสมมุติว่าผมเกลือ ถ้าสมมติว่าผมเกลือปู่บอมนะครับผมผมจะไม่ได้สุ่มตอนต้นเดือนของตอนที่เด็กร่างสองเข้ามานะครับผมจะต้องได้ไปสุ่มตอนที่มัน return กลับมานะครับผมเพราะว่าถ้าผมสุ่มปูบอมเกลือยังไงตัวดำผมก็ไม่พออยู่แล้วนะครับผม แต่ถ้าผมสุ่มปูบอมแล้วไม่เกลือ ยังไงผมก็เดาได้ว่าผมอาจจะสุ่มเด็กร่างสองต้นต้นเดือนทันนะครับผม ถ้าผมสุ่มปูบอมแล้วมันไม่เกลือนะผมขอภาวนาอย่างเดียวขอออกก่อนหนึ่งร้อยใบอะไม่เกินหนึ่งร้อยใบขอออกก่อนหนึ่งร้อยใบ ยังไงก็แบบได้ปูบอมแน่นอนนะครับได้เด็กร่างสองแน่นอนนะครับผม